แปรงลงรองพื้นนะฮะ ไม่เคยใช้นะปกติก็ใช้นิ้วเกลี่ยนะฮะ ก็ยังไงเดียวเรามาลองใช้ดู แต่ว่า <laughs> เขาแถมซอสมาให้นะฮะ ซอสปรุงรส
Oh my god.
กสลเข้ากันจริงๆ
Guess who loves you? 나야 나. Do I show you? No ya.
สวัสดีครับ วันนี้นะครับมาพบกับ EP 1 นะครับกับผมนะครับธราเทพนะครับ วันนี้เราจะมาแชร์การแต่งหน้าแบบ everyday look ที่บอกว่าแต่งทุกวันเลยอะก่อนไปทำงาน ก็ยังไงก็ฝากช่อง Channel นี้ด้วยนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ฝากกดติดตามไปด้วยนะครับอ่ะอย่างแรกเลย บล็อกกล่องที่เพิ่งสั่งมา ตอนใน Shopee เพื่อจะมาใช้คลิปนี้ด้วยอ่ะเดี๋ยวเรามาดูกันว่าสั่งอะไรมา กล่องที่1เป็นแป้งกับรองพื้น Fit Me นะครับ ของ Maybelline นะฮะ อันนี้เป็นแป้งเบอร์ 128 นะคะ แล้วก็เป็น รองพื้นเบอร์ 228 นะฮะ เคยใช้แบบซองอ่ะ แล้วมันใช้ดี ผมก็เลย สั่งมา อันนี้แกะที่แรกเลยนะ ดูกัน มันเป็นแป้ง Fit Me คุมมัน 12 ชั่วโมงนะฮะ Maybelline ขอดูหน่อย โอเค เรียบร้อย แพ็กเกจมาดีอยู่นะฮะ แต่ยังไม่เคยใช้แป้งของเขานะครับ แล้วก็ รองพื้น เบอร์ 228 ที่ใช้อยู่นะฮะ ใช้เป็นประจำเราคิดว่ามันใช้ดีมันไม่ติดแมสอะ เนี่ยเขาจะเป็นแบบว่า ประมาณนี้ครับ เห็นปะ มันเหมาะกับหน้าผู้ชายนะฮะ ดูเห็นไหม เดี๋ยววันนี้จะแต่งให้ดู เป็น Volume Lip Booster นะครับ อันนี้เห็นใน TikTok ว่ามันใช้ได้ดีมาก ก็เลยอยากลองสั่งมาดู ก็คือเป็นการปรับเฉดสีปากนะฮะ จากคนปากคล้ำให้เป็นปากอมชมพูได้นะฮะ ภายใน 5 นาที โอเค เดี๋ยวเรามาดูกัน อ่ะรูปร่างหน้าตาเป็นอย่างนี้นะฮะเห็นปะ แปรงลงรองพื้นนะฮะไม่เคยใช้นะปกติก็ใช้นิ้วเกี่ยนะฮะ ก็ยังไงเดียแต่เรามาลองใช้ดู แต่ว่า <laughs> ก็แถมซอสมาให้ ซอสปรุงรสอสล เข้ากันจริงๆเลย อย่างแรกนะครับอันนี้ก็จะใช้ เป็น Primer Professional Makeup นะครับ ของพี่ชิต้าอันนี้ F มาจากเพจแม่ชิต้านะฮะ เรามาลองดูกัน เห็นไหมเนี่ยเนื้อมันจะเป็นใสๆนะฮะ เขาบอกว่า มันใช้ได้ทั้งวัน แล้วมันควบคุมความมันด้วย เป็นการเตรียมพื้นหน้านะครับ มีรอยดำนะ คอนซีลเลอร์นะฮะของ IN2ITMEN นะฮะ อันนี้คือใช้บ่อยมากอ่ะ ดูดิ ป้ายหายหมดแล้วอ่ะ ก็ลงรอยดำ ดีที่แบบว่าปัญหารอยดำไม่ค่อยเยอะนะฮะเดี๋ยวนี้ ลองดู กดเข้าไป กดเข้าไปนะฮะ หาซื้อได้นะฮะที่วัตสันหรือว่า ในแอปทั่วไปนะฮะแต่ของผมอะสั่งในซื้อในวัตสัน อ่ะดูดิ ตาขาวขึ้นมาเลยแล้วก็กดเข้าไป โอเค เรามีปัญหาไม่ค่อยเยอะนะฮะก็ปล่อยมัน อ่ะต่อไป รองพื้นที่เราสั่งมา Fit Me เบอร์228เรามาดูกัน ผู้ชายไม่ต้องใช้เยอะก็ได้นะครับ เราก็แตะไป1 2 3 1 2 3 1 2เรียบร้อยแล้วเรามาลองแป้งที่เราสั่งมากัน เนื้อแป้งค่อนข้างแข็งนะครับแต่ว่ามันได้อยู่นะ ให้เพื่อนดูนะ มันเข้ากับรูปหน้าเราอยู่นะฮะ เกลี่ยเข้าไปนะฮะเกลี่ยให้มันทั่วหน้า เนี่ยมันดูเป็นธรรมชาติมากเลย ชอบ แป้งพับ ซิดนีย์ เบอร์128นะครับเรามาลองดูกัน ไม่เคยใช้นะครับแป้งพับของเขา ลองดูกัน มันจะดำไหมอะ ทาให้ทั่วหน้านะ คือรีวิวพีชีพมากเลยนะแต่นี่เป็นหน้าเป็นแบบที่แต่งตลอดนะฮะ ลงคอด้วย ลงหน้าก็อย่าลืมลงคอนะฮะ โอเค ดีอยู่นะครับไม่มีรูขุมขนเห็นรอยดำอยู่เลยรอยดำ ได้อยู่ ต่อไป อันนี้เป็นแป้งฝุ่นนะครับ In2IT Men เหมือนกันนะฮะซื้อที่วัตสันมาเหมือนกันอันนี้ก็ใช้บ่อย ถ้าปกติถ้าไม่ทาแป้งพับก็ผมก็ลง primer หรือว่าลงเป็น cushion แล้วก็ใช้แป้งตัวนี้ได้เลยนะฮะวันนี้เราจะใช้แป้งของ Bobbi Brown นะครับ Bobbi Brown ก็เป็นการอัดแป้งเข้าไปในหน้าอีกทีนะให้มัน คงอยู่นะฮะ ปัดได้ทั่วหน้า ควบคุมความมัน โอเค อะไรติดหน้า นี่ไง เนียนพอเนียนกริบเลย ต่อไปมางานคิ้ว คิ้วนะครับของผม In2IT นะครับเบอร์2นะฮะหาซื้อตามช็อป In2IT เลย มันจะเป็นสีน้ำตาลอ่อนๆนะฮะ หัวเขาจะเป็นหัวตัดนี่ก็ใช้ประจำเลยนะเบอร์2นะ เราก็เขียนตามรูปคิ้วเลยนะครับ เขียนไปเลยนะเขียนตามรูปคิ้วไปได้เลย เขียนง่าย เห็นไหมโอ้เป๊ะปัง อ่ะอีกข้างหนึ่ง เท่ากันยัง โอเค แล้วเราก็ตามด้วย มาสคาร่าคิ้วของ In2ITMEN เหมือนกันนะฮะ คือมันเป็นของผู้ชายอ่ะ มันก็เหมาะกับหน้าผู้ชายครับ สีมันจะโทนเป็นโทนผู้ชายเรามาดูกัน ปัดย้อนไปได้เลยครับ ปัดตามรูปคิ้ว ของผมชอบปัดเสย ดู โอเค อีกข้างหนึ่ง ปัดไปตามรูปคิ้วนะครับ ไม่ต้องกลัว ดูความเป๊ะปังของคิ้วเรา แล้วเราก็ ต่อด้วย มาสคาร่าแบบใส อันนี้ก็ In2ITMEN เหมือนเดิม หาซื้อได้ที่วัตสันนะฮะ ไม่ได้สปอนเซอร์นะ แต่ใช้จริงๆนะ ขยี้ไปก่อนนะฮะ ยี้เสร็จแล้วก็ขึ้น ดูดิ อีกข้าง everyday look จริง โอเค สองข้างเรียบร้อย ต่อไป เนี่ยดูดิ ดูต่างปะดูต่างกับตอนแรกปะ อ่ะ เรามาลอง lip booster กันนะครับ ทิ้งไว้5 นาทีนะครับ ชิ้นนั้นขาวใช่ปะ มาดูกระจก อีก5 นาทีเรามาดูกัน ก็ชมพูอยู่นะ แต่ว่า ไม่ค่อยชอบอะชอบแบบสีอ่ะมาดูสีปากกันดีกว่าเราจะใช้อะไร ของผมใช้เป็น Cutie Doll นะครับ Cutie Doll Go นะฮะอันนี้นะฮะ เรามาดูกัน แตะแค่ด้านในนะฮะให้มันดูมีความฉ่ำวาว เห็นไหม เห็นปะ แค่นี้มือ ดูฉ่ำมากเลย แล้วก็เป็นลิปปาล์มลิปมันนะครับผมใช้ของ Oriental Princess นะครับเป็นสตรอเบอรี่นะฮะอันนี้ก็ใช้มือแตะแล้วก็ไล่ไป ถือว่าดี สุดท้าย finish look นะฮะ ด้วยสเปรย์น้ำแร่ IN2ITMEN เหมือนกัน ไม่ได้สปอนเซอร์นะ จริงๆนะในการ finish look การล็อกทุกอย่างที่หน้านะ มาให้แห้ง โอเคเท่านี้แหละครับ เรามาดูกัน